วิกฤตพริกอมก๋อยครับ ราคาตกต่ำสุดช็อก จาวสวนปล่อยทิ้ง พระครูอ๊อดวัดดังยื่นมือช่วยกู้ชีพ พระครูอ๊อดวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ครับ ลงพื้นที่บ้านยางเปียงใต้ หมู่ที่ 16 ตำบลยางเปียง อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เยี่ยมชมและให้กำลังใจกลุ่มเกษตรกรชาวสวนพริก และพริกหยวก ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของชุมชนในพื้นที่สูง กำลังประสบปัญหาหนักครับจากราคาผลผลิตที่ตกต่ำในรอบ 10 ปี บางแปลงขายได้เพียงกิโลกรัมละบ่ถึง 5 บาท โดยขณะนี้ชาวสวนพริกหลายแห่งที่อำเภออมก๋อยตัดสินใจปล่อยให้พริกเนี่ยเน่าตายคาต้น เพราะว่าเก็บไปขายก็บ่คุ้มต้นทุนในการปลูก และยังบ่พอค่าขนส่ง นางนาดือชาวสวนในพื้นที่บอกว่าปัญหาเนี้ยยืดเยื้อมานานกว่า 2 เดือน โดยเกษตรกรบางรายสามารถเก็บพริกจำหน่ายได้เพียง 4 กระสอบจากตึงสวน หลายคงต้องจำใจปล่อยให้พริกยืนต้นตาย เพราะต้นทุนในการจ้างแรงงานเก็บเกี่ยวและค่าขนส่งเนี่ยสูงเกินรายได้ ปัญหาราคาตกต่ำส่งผลต่อภาระหนี้สินของเกษตรกร ทั้งจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร รวมถึงหนี้นอกระบบ ซึ่งเกษตรกรหลายรายต้องกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อซื้อเมล็ดพันธุ์ปริมาณมาก ปุ๋ยเคมี ยาฆ่า ค่าน้ำมัน เครื่องสูบน้ำ ตลอดจนค่าจ้างแรงงาน และค่าเจ้าที่ดินในการบ่มีตี้ดินของตัวเก่า นายพนะเซีย วงโสธิไกร หรือพ่อหนานล่า ตัวแทนกลุ่มเกษตรกรในอำเภออมก๋อยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีกลุ่มเกษตรกรชาวสวนได้ติดต่อขอให้ช่วยกระจายผลผลิต ส่งไปขายยังสถานที่ต่างๆ แต่ก็ยังบ่สามารถที่จะช่วยกระจายผลผลิตทางการเกษตร ที่พร้อมเก็บเกี่ยวได้ทันเวลา บ่เพียงแต่ในอำเภออมก๋อยเต้าอั้น แม้แต่อำเภอใกล้เคียงอย่างแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็ติดต่อขอให้ช่วยเหลือ ซึ่งก็เป็นหนึ่งพื้นที่ได้รับผลกระทบเช่นกัน โชคดีที่พระครูอ๊อดวัดเจดีย์หลวงครับเมตตาเข้ามาช่วยเหลือด้านการช่วยซื้อผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรในราคาที่สมเหตุสมผล เพื่อนำไปแจกจ่ายในพื้นที่ต่างๆของเชียงใหม่ และก็พื้นที่ใกล้เคียง เป็นการช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับชาวบ้าน พร้อมทั้งเชิญชวนผู้ที่จิตศรัทธาครับ ภาครัฐและก็ภาคเอกชน เข้ามาช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรม เพื่อช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับกลุ่มชาวไร่ชาวสวน